สวัสดีค่ะ ท่านผู้ติดตามเพจ VOA Thai ทุกท่านวันนี้นะคะ ดิฉันวัสมนอุจรินทร์และคุณนิติการกำลังวันและคุณทรงพจน์สุภาผลก็กลับมาพบกับทุกท่านค่ะ วันนี้ก็วันศุกร์แล้วนะคะ วันที่ แปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึงทุกวันนี้เราก็ไม่แน่ใจว่าวันหยุดกับวันทำงานเนี่ยจะต่างกันยังไง เพราะว่าเราก็อยู่บ้านกันทุกวันเลย แต่ยังไงเราก็เดินหน้าทำงานต่อไปค่ะ เพื่อนำข่าวสารมาเล่าสู่กันฟังให้กับท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ คุณทรงพจน์คะ ตอนนี้นี่อัปเดตความเคลื่อนไหวล่าสุดของทางองค์การอนามัยโลกนี่เป็นยังไงบ้างคะ เหมือนจะได้ยินว่า คราวนี้เนี่ยไม่ใช่เป็นแค่เรื่องของสุขภาพ แต่ว่าเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับเรื่องของการเมืองระหว่างประเทศด้วย เพราะว่าสหรัฐอเมริกาเหมือนจะดันสิ่งที่บางคนอาจจะเรียกว่าประเทศ แต่ก็บางคนอาจจะเรียกว่าไม่ไม่ใช่ประเทศหรือเปล่า ให้มีตำแหน่งหน้าที่ในองค์การอนามัยโลก
ครับผม ก็ช่วงนี้ก็อเมริกากับองค์การอนามัยโลกเนี่ยเป็นข่าวค่อนข้างบ่อยนะครับตั้งแต่เกิดการระบาดของโควิด สิบเก้า มาซึ่งล่าสุดเนี่ยทางสหรัฐก็พยายามที่จะผลักดันให้ไต้หวันเนี่ยเข้าไปนั่งในสถานะของผู้สังเกตการการประชุมคณะกรรมการอนามัยโลกคณะกรรมการชุดนี้ มีความสำคัญอย่างไรคณะกรรมการชุดนี้เนี่ยมีอำนาจตัดสินใจมากเลยแล้วก็มีเอ่อเป็นบุคคลที่เรียกว่าเป็นกลุ่มคณะบุคคลที่มีอำนาจในองค์การอนามัยโลกนะครับ จะมีการประชุมกันในวันที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมนี้เป็นการประชุมประจำปี แล้วอเมริกาเนี่ยก็พยายามที่จะผลักดันให้ไต้หวันได้เข้าไปนั่งในฐานะผู้สังเกตการณ์ยังไม่ใช่เป็นผู้เอ่อเป็นคณะกรรมการนะครับเป็นผู้สังเกตการณ์เฉยๆซึ่งที่ผ่านมาไต้หวันเคยเป็นผู้สังเกตการณ์การประชุมมาแล้วสองครั้งนะครับปี
ค่ะ
สองพันเก้า เอ่อแล้วก็ปี สองพันสิบสอง แต่ว่าเมื่อปี สองพันสิบหก ไต้หวันไม่ได้เข้าร่วมในการสังเกตการณ์เพราะว่าไต้หวันมีผู้นำคนใหม่คือประธานาธิบดีไช่อิงเหวินซึ่งค่อนข้างมีนโยบาย ขัดกับจีนแผ่นดินใหญ่ต่อต้านจีนแผ่นดินใหญ่ดังนั้น จีนทางด้านจีนเองก็เลยพยายามที่จะสกัดไม่ให้ไต้หวันเนี่ยได้เข้าร่วมในฐานะของผู้สังเกตการณ์ ของการประชุมองค์การอนามัยโลกจนมาครั้งนี้เนี่ยทางรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐไมค์พอมเพโอบอกว่า ประเทศต่างๆควรจะร่วมมือกันสนับสนุนให้ไต้หวันเข้าไปนั่ง เรื่องนี้ก็มีนัยสำคัญตรงที่ว่าสหรัฐกับจีนตอนนี้ก็กำลังมีความตึงเครียดกันในเรื่องของการ ตอบโต้การกล่าวหากันและกันว่าเป็นคนทำให้เกิดการระบาดของโควิด สิบเก้า นะครับสหรัฐก็บอกด้วยว่าจีนเนี่ยค่อนข้างมีอิทธิพล จนน่าเป็นห่วงในองค์การอนามัยโลกดังนั้นเนี่ยก็เลยถูกมองว่าท่าทีล่าสุดของสหรัฐด้วยการพยายามผลักดันไต้หวันครั้งนี้ก็เป็นเหมือนการที่จะตอบโต้หรือว่าแสดงจุดยืน ตอบโต้จีนอย่างเปิดเผยบนเวทีโลกด้วยการสนับสนุนไต้หวันในให้ให้ทำในสิ่งที่จีนต่อต้านมาตลอดครับ
ค่ะ พูดถึงเรื่องของการระบาดของไวรัส สิบเก้า เนี่ยค่ะ แน่นอนว่าทำให้กระทบกับการ อ่า จ้างงานกันทั่วหน้าเลยค่ะ คุณนิติการคะ ตอนนี้นี่อัปเดตตัวเลขของคนที่ตกงานในสหรัฐอเมริกานี่เป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะก็ทางกระทรวงแรงงานสหรัฐเปิดเผยกันทุกสัปดาห์นะคะ ตอนนี้ก็มีคนไปยื่นขอสวัสดิการว่างงานเพิ่มอีกในสัปดาห์นี้ สามล้านสองแสน คนนะคะ ทำให้ยอดผู้ขอรับเงินอุดหนุนในช่วงไม่มีงานทำตั้งแต่กลางเดือนมีนาคมที่ผ่านมา ทะยานทะลุไป สามสิบสาม ล้านกับอีก ห้าแสนคนเข้าไปแล้ว
อืม
ซึ่งสะท้อนถึงผลกระทบของโควิด สิบเก้า ต่อเศรษฐ ต่อเศรษฐกิจอเมริกันแบบหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยนะคะ กระทบตรงๆเลยทีนี้แม้ว่าตัวเลขเนี่ยจะดูปรับตัวลดลงจากสัปดาห์ที่แล้วนะ สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยมีผู้ขอยื่นสวัสดิการว่างงานประมาณ สามล้านแปดแสน คน แต่สัปดาห์นี้คือ สามล้านสองแสน คน แต่ก็ถ้าดูในยอดรวมเนี่ยก็น่าตกใจ เพราะว่าเท่ากับว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือประมาณ หนึ่งในห้า เดินกันมา ห้า คนเนี่ย จะพบเลยว่า หนึ่ง คนไม่มีงานทำและเป็นคนในวัยทำงานในอเมริกาซะด้วยนะคะ ก็น่าวิตกทีเดียว ตามปกติแล้วเนี่ยเงินสวัสดิการคนว่างงานเนี่ยเขาจะให้ต่ำกว่าครึ่งหนึ่งของรายได้ที่เคยได้ในตอนที่ทำงานอยู่นะคะ แต่ว่าในสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่เป็นอยู่นี้เนี่ยทางรัฐบาลอเมริกันเขาก็ออกมาตรการช่วยเหลือพิเศษออกมา ซึ่งจะทำให้คนที่ยื่นขอสวัสดิการว่างงานเนี่ยจะได้รับเงินพิเศษส่วนเสริมอีกประมาณ หกร้อย ดอลลาร์ต่อสัปดาห์ในช่วง สี่ เดือนนับจากนี้นะคะ ก็ทำให้มีข่าวในช่วงที่ผ่านมาว่าคนที่ไปยื่นขอว่างงานในช่วงนี้เหมือนจะได้เงินมากกว่าในช่วงที่ทำงานปกติค่ะ
อืม ค่ะ แต่ว่าในที่สุดแล้วเนาะ ก็คงไม่อยากที่จะมีใครที่จะต้องมาตกงานในช่วงการระบาดของไวรัสเนี่ยค่ะ
อืม
พูดถึงตัวเลข สามสิบ กว่าล้านคนเนี่ยค่ะ เมื่อเทียบกับสัปดาห์ที่แล้วที่มีประมาณ ยี่สิบ กว่าล้านคนเนี่ย ตอนนี้ก็คือเพิ่มขึ้นมาประมาณ สิบ ล้านคนเลย ถ้าพูดให้เห็นภาพง่ายๆนะคะ ว่าเกือบ สามสิบสี่ ล้านคนนี้มากขนาดไหนก็เกือบครึ่งหนึ่งของจำนวนประชากรไทยทั้งประเทศนะคะ ค่ะ คุณทรงพจน์คะ ตอนนี้นี่ทางสหรัฐอเมริกาทางรัฐบาลของอเมริกันเนี่ยค่ะ ก็คิดว่าจะกลับมา reopening เศรษฐกิจของประเทศหรือว่ามาเปิด อ่า ธุรกิจต่างๆมากขึ้นเนี่ยค่ะ แต่ว่าก็มีเสียงคัดค้านจากทางผู้เชี่ยวชาญด้านสาธารณสุขเหมือนกันนะคะ ทางทำเนียบขาวนี่ตอนนี้เขา อ่า เรียกว่าน้อมนำเอาคำแนะนำของทางผู้เชี่ยวชาญเนี่ยค่ะ มาใช้มากน้อยแค่ไหนคะ ในช่วงที่กำลังพิจารณาจะเปิดประเทศนะคะ
ครับก็ตอนนี้เนี่ยมีทั้งในส่วนของคนที่กำลังผลักดันให้เปิด ธุรกิจต่างๆให้รัฐต่างๆเนี่ยผ่อนคลายมาตรการล็อกดาวน์ซึ่งอันนั้นก็เป็นในส่วนของคนที่มองทางด้านของธุรกิจว่าตอนนี้เศรษฐกิจอเมริกันเนี่ยเสียหายมากก็อยากจะให้ฟื้นตัวขึ้นมาโดยเร็วในขณะเดียวกันทางผู้เชี่ยวชาญด้านสาธารณสุขเองโดยเฉพาะ ซี ดี ซี หรือว่าสำนักงานควบคุมและป้องกันโรคของสหรัฐเนี่ยก็ยังพยายามเตือนว่าการเปิดเร็วเกินไปก็จะทำให้เกิดการระบาดรอบใหม่นะครับเพราะว่าตอนนี้ผู้ติดเชื้อหรือว่าผู้เสียชีวิตเนี่ยก็ยังคงมีจำนวนสูงกว่าประเทศอื่นๆนะครับคราวนี้ทางทำเนียบขาว ก็ล่าสุดนะฮะก็ มีรายงานในสื่อ เอ พี หรือว่า Associated Press บอกนะครับว่าทำเนียบขาวเนี่ยได้เก็บ รายงานของผู้เชี่ยวชาญของ ซี ดี ซี ซึ่งผู้เชี่ยวชาญเขาได้จัดทำรายงาน ระบุรายละเอียดต่างๆว่าแต่ละรัฐแต่ละภาคธุรกิจควรจะเปิดอย่างไรเปิดมากน้อยแค่ไหนนะครับคือทำมาอย่างเป็นละเอียดมากเลยในรายงานตามรายงานของ เอ พี ที่บอกนะครับแต่ว่าทำเนียบขาวไม่ยอมเปิดเผยรายงานชิ้นนี้แล้วก็เก็บเข้ากรุไปเลย โดยทางทำเนียบทำเนียบขาวเนี่ย มีคำแถลงนะครับเป็นเป็นอีเมลคำแถลงที่ส่งให้สื่อต่างๆรวมทั้งส่งให้ วี โอ เอ ด้วยบอกนะครับว่าสาเหตุที่ไม่เปิดเผยรายงานของผู้เชี่ยวชาญ ซี ดี ซี เนี่ยเป็นเพราะว่าคำแนะนำของ ซี ดี ซี นั้นเจาะจงเกินไป แต่ละรัฐ รายละเอียดเนี่ยค่อนข้างที่จะเจาะจง ไม่ไม่มีการครอบคลุมอย่างกว้างๆนะครับซึ่งทางทำเนียบขาวบอกว่าแต่ละรัฐเนี่ยสถานการณ์ไม่เหมือนกันดังนั้นเนี่ยการควบคุมมากเกินไปเนี่ยไม่ใช่สิ่งที่ดีนะครับทำเนียบขาวบอกว่าจะนำคำแนะนำของประธานาธิบดีทรัมป์ซึ่งเคยพูดถึงไว้เมื่อ กลางเดือนที่แล้ววันที่สิบหกเมษายนพูดถึงแนวทางการเปิดธุรกิจแบบกว้างๆสำหรับภาคธุรกิจแต่ละส่วน แล้วก็สำหรับ การสำหรับคนอเมริกันว่าจะทำตัวอย่างไรเมื่อเปิดเมื่อเปิดธุรกิจแล้วโดยเป็นการครอบคลุมทั้งในเขตเมืองและเขตชนบทเลยอันนี้ทำเนียบขาวบอกว่าจะนำชุดนี้เนี่ยมาใช้แทน คำแนะนำที่อยู่ในรายงานของผู้เชี่ยวชาญของ ซี ดี ซี ก็เลยทำให้เกิดการวิพากษ์วิจารณ์ว่า จริงๆแล้วทำเนียบขาวเนี่ยมองไปในมุมของเศรษฐกิจมากเกินไป จนเมื่อเพิกเฉยต่อต่อคำแนะนำของผู้เชี่ยวชาญด้านสาธารณสุขหรือเปล่าครับ
ค่ะ ก็เป็นสิ่งที่น่ากังวลใจอีกเช่นกันนะคะ เพราะว่าทางธนาคารโลกหรือ World Bank ก็บอกว่าการโอนเงินกลับประเทศของคนต่างด้าวเนี่ยลดลงไปถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ในปีนี้จากปัญหาของโควิด สิบเก้า โดยปัจจัยสำคัญที่ทำให้โอนกลับประเทศกลับกลับบ้านลดลงไปเนี่ยก็คือ รายได้ที่น้อยลงไปในช่วงโควิดนี่แหละค่ะ แล้วในประเด็นนี้คือการส่งเงินกลับไปประเทศบ้านเกิดเนี่ยบางครั้งมันกลายเป็นแหล่งรายได้สำคัญของกลุ่มประเทศที่กำลังพัฒนานะคะ ดังนั้นทางแบงก์ชาติ เอ่อ ทางธนาคารโลกก็เลยบอกว่าควรที่จะมีการลดค่าธรรมเนียมการโอนออกไป และนอกจากนี้ทางรัฐบาลในแต่ละประเทศเนี่ยก็ควรที่จะ กำหนดให้บริการโอนเงินข้ามประเทศนั้นเป็นธุรกิจจำเป็นในช่วงการระบาดนะคะ เพราะว่าคนที่ได้รับเงินโอนในประเทศเนี่ยก็จะเหมือนกับไม่ต้องประสบปัญหาหรือว่าจะไม่ต้องเสียในส่วนของค่าโอนตัวนี้มากจนเกินไปนะคะ จนไปเบียดบังเงินที่พวกเขาควรจะได้ ในมุมมองของเดวิดมอลพาส กรรมการผู้จัดการใหญ่ของธนาคารโลกบอกว่าเงินที่ถูกส่งไปในครอบครัวของประเทศกำลังพัฒนาเนี่ยมันเหมือนเป็นเส้นเลือดสำคัญของพวกเขาอะทำให้พวกเขามีข้าวกิน ทำให้พวกเขาได้ไปหาหมอ ทำให้พวกเขาเข้าถึงปัจจัยพื้นฐานในการดำรงชีพของพวกเขานะคะ ดังนั้นการที่จะอำนวยความสะดวกในช่องทางการโอนเงินระหว่างประเทศเนี่ยถือเป็นสิ่งจำเป็นมากๆในช่วงการระบาดของโควิด สิบเก้า นะคะ ทีนี้ถามว่าสำคัญขนาดไหน ข้อมูลเมื่อปีที่แล้วบอกว่าประเทศรายได้ปานกลางหรือรายได้น้อย ซึ่งก็เรียกรวมๆกันว่าเป็นกลุ่มประเทศกำลังพัฒนานะคะ ได้รับเงินโอนจากต่างชาติเนี่ยเป็นเงินทั้งสิ้น ห้าแสนห้าหมื่นสี่พัน ล้านดอลลาร์ ก็คือประมาณ สิบเจ็ด ล้านล้านบาทเลยทีเดียว และ หกสิบหก ประเทศเนี่ยนะคะ บางประเทศได้รับเงินโอนแบบนี้เนี่ยคิดเป็นมูลค่า ห้าเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ประเทศ และบางประเทศมากกว่านั้นคือคิดเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ประเทศเลย ยกตัวอย่างเช่นประเทศเฮติ ฮอนดูรัส รวมถึงเนปาลค่ะ ก็พูดถึงว่ารายได้จากต่างประเทศที่เราเนี่ยมาทำงานแล้วส่งเงินกลับบ้านเนี่ยก็ถือว่ามีความสำคัญอย่างมากในช่วงวิกฤตการระบาดนะคะ
ค่ะ คราวนี้มองมามองที่ทางอ่าประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยค่ะคุณทรงพจน์ตัวของประธานาธิบดีเองเนี่ยยังไม่ได้ติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ค่ะแต่ว่าคนรอบตัวเนี่ยก็มีข่าวมาเรื่อยๆว่ามีคนนั้นติดคนนี้ติดล่าสุดเนี่ยค่ะก็เหมือนว่าจะมีคนจอดรถส่วนตัวใช่ไหมคะที่ก็ติดเชื้อไวรัสนี้เหมือนกัน
ครับที่ทำเนียบขาวนะครับก็ ตำแหน่ง วาเล่นะฮะวาเล่เนี่ยถ้าเป็นที่เมืองไทยก็คงจะนึกถึงคนที่นำรถไปจอดให้เราเวลาเราไปร้านอาหารเราหรือเราไปสถานที่ต่างๆวาเล่ที่ทำเนียบขาวเนี่ยนอกจากทำหน้าที่จอดรถให้กับประธานาธิบดีแล้วยังต้องทำหน้าที่อื่นๆด้วยนะครับทำหน้าที่ซื้ออาหารซื้อเครื่องดื่มแล้วก็คอยเสิร์ฟให้กับ ทางประธานาธิบดีและครอบครัวที่อยู่ในทำเนียบขาวดังนั้นเนี่ย จะบอกว่าเป็นเจ้าหน้าที่รับใช้หรือว่าเจ้าหน้าที่บริการก็ได้ในลักษณะเดียวกับ เวลาทหารเกณฑ์ไปทำงานให้กับบ้านผู้พันอย่างเงี้ยนะเพราะว่าคนที่มาทำหน้าที่ในทำเนียบขาวก็เป็นทหารเหมือนกันมาจาก กองทัพสหรัฐ นะครับ มีรายงานว่าหนึ่งในวัลเล่หรือว่าเจ้าหน้าที่รับใช้ในทำเนียบขาวเนี่ยติดเชื้อโคโรนาไวรัสมีอาการเมื่อวันพุธที่ผ่านมานะครับแล้วก็ไปตรวจแล้วก็ติดเชื้อจริงๆไม่ไม่ได้ระบุชื่อไม่ได้ระบุว่าเป็นใครเพียงแต่บอกว่าเป็นหนึ่งในเจ้าหน้าที่รับใช้นะครับคราวนี้ก็เกิดความกังวลว่าตัวประธานาธิบดีรวมทั้งครอบครัวเนี่ยจะมีใครที่ติดเชื้อบ้างหรือเปล่าก็มีรายงานว่าวันนี้ประธานาธิบดีทรัมป์ก็ไปตรวจนะครับตรวจแล้วก็ออกมาเป็นเนกาทีฟเป็นลบก็คือไม่ติดเชื้อประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ยตรวจมาหลายครั้งแล้วตัวเขาเองเขาบอกว่าจะให้ตรวจทุกวันก็ได้นะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกข่าวหนึ่งซึ่งก็ตอนแรกเนี่ยก็สร้างความตกใจให้กับคนที่ทำงานในทำเนียบขาวสร้างความวุ่นวายพอสมควร แล้วก็มียืนยันออกมาจริงๆว่ามีผู้ติดจริงๆวันนี้นะครับแล้วก็ทางทำเนียบขาวก็ยืนยันว่าประธานาธิบดีเนี่ยตรวจแล้วเรียบร้อยความสำคัญนะครับความใกล้ชิดของตำแหน่ง เจ้าหน้าที่รับใช้เนี่ยก็คือต้องคอยเดินทางไปกับประธานาธิบดีและครอบครัวเวลาเดินทางไปออกไปต่างรัฐ ไปซื้ออาหารให้ซื้อเครื่องดื่มให้แสดงว่าเป็นผู้ที่มีความใกล้ชิด ส่วนตัวกับประธานาธิบดีแล้วก็ครอบครัว ค่อนข้างมากดังนั้นก็ไม่น่าแปลกใจที่ ประธานาธิบดีทรัมป์จะค่อนข้างที่จะไม่พอใจเกี่ยวกับข่าวนี้แล้วก็ต้องให้แพทย์ทางทำเนียบขาวเนี่ยมาตรวจหาเชื้อให้กับตนเลยทันทีในวันนี้ครับ
ค่ะ ในช่วงการระบาดของไวรัสเนี่ยนะคะ ก็เราก็ต้องอยู่บ้านกันตลอด ซึ่งก็ไม่ได้มีแค่เราที่อยู่บ้านค่ะ แต่ว่าบ้านไหนที่มี อ่า บุตรหลานเนี่ย ก็คือต้องอยู่ ต้องอยู่บ้านกับน้องๆด้วย คราวนี้เนี่ยเราก็ต้องหาสารพัดวิธีกัน เพราะว่าปกติเนี่ยลูกหลานก็จะไปโรงเรียนใช่ไหมคะ แต่ว่าช่วงนี้ก็คืออยู่บ้านกับเราตลอด คุณนิติการคะ รบกวนสรุปให้ฟังสั้นๆหน่อยค่ะ ว่าช่วงนี้นี่ใครที่มีบุตรหลานอยู่กับบ้านนี่ควรที่จะ อ่า ดูแลเขายังไงบ้างนะคะ
ค่ะ ก็เป็น Take away ในวันศุกร์นะคะ จาก ซี เอ็น เอ็น ที่เขาไปนำข้อมูลของนักจิตวิทยาที่เชี่ยวชาญด้านการเลี้ยงเด็กนะคะ เขาบอกว่ามี ห้า วิธีที่จะทำให้เด็กๆเนี่ยมีแรงจูงใจในการทำสิ่งต่างๆ ตามที่คุณพ่อคุณแม่บอก โดยที่คุณพ่อคุณแม่ไม่ต้องอารมณ์เสีย หรือว่าไม่มีปากมีเสียง แล้วก็ไม่โมโหเลยนะคะ ราบรื่นทีเดียว วิธีแรกคือ
เดี๋ยวขอจดก่อนเดี๋ยวขอจดก่อนนะครับ
ให้เด็กๆอ๋อ อ๋อ ได้
<laughs>
พอจะรีบปุ๊บนะ ต้องรีบโจทย์ อย่างแรกนะคะ ให้เด็กๆมีส่วนร่วมเลยในการกำหนดตารางเวลา อ่ะ คุณพ่อทรงพจน์คะ ไปจัดประชุมเด็กๆกันเลย ทั้งครอบครัวบอกว่าให้เด็กๆทำอะไรบ้าง ทำการบ้านกี่โมง ตื่นนอนตอนไหน ไป หยุดพักจากการทำการบ้านตอนไหนนะคะ ก็ให้ทุกคนเนี่ยมาแสดงความเห็นกันและต่อรองกัน อย่างที่สอง ควรจะให้เด็กๆเนี่ยมีทางเลือก เพราะว่าเป้าหมายของเขาก็คือการบ้านเสร็จ งานบ้านเรียบร้อย แต่เด็กควรมี ช้อยส์ ว่าควรจะทำเสร็จตอนไหน แล้วก็มีเวลาพักช่วงไหน ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่จะทำให้เด็กเนี่ยมีแรงกดดันลดลง ถ้าเขาสามารถมีทางเลือกนะคะ
โอเคค่ะ
อย่างที่สามคือรับฟังและเห็นอกเห็นใจ เป้าหมายคือเด็กเนี่ยจะเริ่มเปิดกว้างกับเรา กับพ่อกับแม่มากขึ้น ตราบเท่าที่คุณพ่อคุณแม่เนี่ยบอกว่าโอเคลูก พ่อแม่เข้าใจนะว่าการไม่ได้ไปโรงเรียนนานๆเนี่ยมันก็มีความกดดัน มันก็มีความคิดถึงเพื่อนๆอยู่บ้างนะคะ once ถ้าเราเข้าใจเขา
โอเคค่ะ
เขาจะเข้าใจเราค่ะ
ค่ะ ขอบคุณคุณนิติการและคุณทรงพจน์นะคะ วันนี้ที่มาเล่าสู่กันฟังกัน มีตั้งแต่เรื่องระดับระหว่างประเทศไปจนถึงวิธีการเลี้ยงดูลูกหลานในบ้านกันเลยเนาะ ค่ะ ขอบคุณท่านผู้ติดตามเพจทุกท่านนะคะ ที่ อ่า ติดตามรับฟังเรากันในวันนี้ค่ะ ซึ่งนอกจากทางเพจ Facebook นะคะ ก็สามารถติดตามได้ทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท วี โอ เอ ไทย ดอท คอม และทาง YouTube และ Instagram ของ VOA Thai ได้เช่นกันค่ะ วันนี้เราทั้งสามคนก็ต้องขอลากันไปก่อนแล้วนะคะ ก็ขอสวัสดีในวันศุกร์และมีความสุขกับวันหยุดสุดสุดขอโทษค่ะ วันหยุดสุดสัปดาห์ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ